ช่วงนี้ฝนลงใต้แล้วนะครับเตือนภัยพี่น้องทางภาคใต้กันหน่อยตรวจสอบได้ในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ เริ่มเข้าสู่โหมดเตือนภัยตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะคะ วันนี้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มฝนตกหนักมาก เตรียมพร้อมรับมือกันให้ดี ส่วนทางตอนบนวันนี้เจอฝนอีกหนึ่งวัน แล้วอุณหภูมิจะลดลงฮวบฮาบในวันพรุ่งนี้ รอบนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลงชัดเจน ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวและลมแรง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคเหนือจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและพื้นที่ภาคตะวันออกจะลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียส ขอให้พี่น้องประชาชนรักษาสุขภาพ พี่น้องเกษตรกรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรด้วยค่ะสำหรับภาคใต้เริ่มตั้งแต่วันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร จากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะมีกำลังแรงขึ้นเตือนให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ เรือเล็กมีคำเตือนให้งดออกจากฝั่ง สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ วันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ระหว่างวัน สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสในพื้นราบ ขณะที่ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส โอกาสเกิดฝนวันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และแพร่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส และมีลมแรง มีฝนเล็กน้อย ระหว่างวัน สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับพื้นที่ราบ ขณะที่ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิระหว่างวัน สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส จะมีลมแรงเกิดขึ้น โอกาสเกิดฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะตกที่สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครอากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ระหว่างวัน ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียส โอกาสเกิดฝนวันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส มีฝนและลมแรง โอกาสเกิดฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราด อุณหภูมิวันนี้ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรสำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะตกหนักถึงหนักมากที่เพชรบุรี ลงมาถึงสงขลา ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะตกหนักที่ระนอง พังงา กระบี่ และตรัง ตั้งแต่กระบี่ขึ้นมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตรังลงไปคลื่นสูง หนึ่ง เมตร แต่ถ้าจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร กลับมาตามกันต่อในข่าวค่ำ เอ็น บี ที News จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักอีกหนึ่งตัวการที่ทำให้เกิดฝนในฤดูหนาว ห้ามพลาดนะคะ ช่วงนี้สวัสดีค่ะ